สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลลพลอยนะคะ วันนี้นะคะพลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นอ่าเดี๋ยวพามาชมในส่วนด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะอ่าคันนี้ก็จะจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นฝาคาร์บอนมาให้เลยนะคะ ตัวนี้ก็มาในหน้ากระจังตัดกับสีดำของตัวรถสีขาวนะคะ อ่าเดี๋ยวพามาชมในส่วนด้านในของตัวรถนะคะ ห้องโดยสารนะคะ คันนี้นะคะ ราคาย้ำอีกที สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้แอร์เย็นอ่าตัวนี้มาในเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เบาะด้านในก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัวนี้ สวยๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวพามาชมในส่วนรอบๆคันนะคะ ตัวนี้ก็จะลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยนะคะอ่าด้านหน้าด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะมอกยังอยู่ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ไม่มีกอไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกทีนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดผ่อนสบายอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจได้เลย หรือสอบถามที่เบอร์เซลล์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด นะคะสำหรับวันนี้เซลล์พลอยบูคาเซ็นเตอร์ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปสามารถติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ